สวัสดีครับวันนี้มาตัง้งใจมาฝวดชุมนุมเทวดาให้ฟังนะครับสำมันตาลาจักะวาเรฟูอัตตากาชันตุเทวดาฟัดธรรมังมุนิลาจะฟ้าฟูนาตุฟักขมูกระทะลังฟงเคกาเมจะรูป กีฟิคิลลัตัดเตตันทาลิเควิมาเนที่เปละเทจะฆ่าเมต่รูวนาทหาหนเคอาว่ทุมมหิเคเตผุมเชยันตุเทวาเชลามเชลาวิฟเมยาขาพานทาพาน ติทันตาฟันติเกยังมูนิวาลาวจานางฟ้าทโามูนิฟุมนันโตธรรมะฝรนกาลอยัมพระทันตาธรรมะฝนนกา